มีสิ่งที่ต้องพิจารณาและทำความเข้าใจกันอยู่2ประเด็นคือ 1. วิธีการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นทำอย่างไร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในตัวเรา เราสามารถระลึกถึงท่านได้ พึ่งท่านได้ตลอดเวลา มีเรื่องเล่าถึงพระนิกายเซน ซึ่งท่านใช้อากัปกิริยาท่าทางหรือธรรมชาติเป็นการอธิบายหรือการเข้าถึงธรรมโดยไม่ได้ใช้คำพูด วันหนึ่งมีพระอคันตุกะมาเยี่ยมสำนักหนึ่ง ซึ่งมีลูกศิษย์ตาบอดข้างหนึ่ง เมื่อพระอคันตุกะมาถึงจึงยกนิ้วขึ้น1นิ้ว เป็นการกล่าวธรรมะทักทาย ลูกศิษย์ตีความผิด คิดว่าล้อเลียนตนว่ามีตาข้างเดียว เพราะว่าตัวเองตาบอดข้างหนึ่ง จึงยกนิ้วขึ้น2นิ้ว ในใจคิดว่า ถึงแม้ฉันจะมีตาเดียว แต่อาจารย์ฉันก็มี2ตา พระอคันตุกะเข้าใจไปอีกทางหนึ่ง จึงยกนิ้วขึ้น3นิ้ว ลูกศิษย์กระซิบบอกอาจารย์ว่า พระอคันตุกะว่าเราสองคนเนี่ยว่าเราสองคนน่ะมีรวมกัน3ตา ด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง จึงยกกำมือยกกำปั้นขึ้นชูตรงหน้า พระอคันตุกะซาบซึ้งตรึงใจในธรรมะของสำนักนี้มาก เมื่อสอบถามว่าชอบใจธรรมะอะไร ได้รับคำตอบว่าแค่ศิษย์ก็มีธรรมะลึกซึ้งแล้ว อาจารย์คงมีธรรมะที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้มาก แล้วอธิบายว่า เมื่อท่านยก1นิ้วนั้นน่ะ ท่านหมายถึงพระพุทธ แต่ลูกศิษย์ยก2นิ้ว หมายความว่า เมื่อมีพระพุทธเจ้าแล้วต้องมีพระธรรมด้วย ท่านจึงยกขึ้น3นิ้ว ซึ่งหมายถึงว่ามีพระพุทธ มีพระธรรมแล้วต้องมีพระสงฆ์ด้วย จึงจะครบเป็นพระรัตนตรัย3ประการ แต่ลูกศิษย์ยกกำปั้นชูขึ้น ซึ่งหมายความว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นรวมกันแล้วเป็นหนึ่ง จะเป็นเรื่องเล่าหรือเรื่องจริงก็ไม่เป็นไร แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยแก่นแท้แล้วรวมเป็นหนึ่งจริงๆ ระลึกถึงเข้าถึงได้ทีเดียวพร้อมกัน ด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งที่กลางกายของแต่ละคน ประเด็นที่2คือความกลัวหายไปได้ยังไง เมื่อระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า เพราะพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ไม่มีราคะ วีตราโค ไม่มีโทสะ วีตโทโส ไม่มีโมหะ วีตโมโห ไม่กลัวหรือหมดภัยแล้ว อภิรุ ไม่หวาด อัจฉัมพี ไม่สะดุ้ง อนุตตราสี ไม่หนี อปรายิ ขอให้สังเกตคำว่า กลัวนะ กลัว ภาษาบาลีใช้คำว่า พยัง หรือภัย มีภัย จึงเกิดความกลัว ถ้าไม่มีภัยก็ไม่กลัวใช่ไหม เมื่อหมดภัยก็หมดความกลัว ความกลัวเกิดจากความไม่เชื่อมั่น ไม่ปลอดภัยของตน พระพุทธเจ้าหมดภัยแล้วจึงไม่กลัว ภัยมีอะไรบ้าง ภัยมี5อย่างหรือ5ประเภทคือ 1. อาชีพิตภัย ภัยเนื่องด้วยการครองชีพ เมื่อใจหยุดนิ่ง ย่อมเห็นช่องทางเห็นวิธีการที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ หรือเห็นวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ สามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง มากกว่าคิดหรือพิจารณาด้วยใจที่ไม่หยุดนิ่ง ความกลัวที่เกิดจากอาชีพิตภัย ภัยเนื่องด้วยการครองชีพจึงไม่มี 2. อสิโรตภัย ภัยจากการเสื่อมเสียชื่อเสียง เมื่อใจหยุดนิ่งแล้ว ความคิดย่อมถูกต้อง เพราะเห็นตรงตามความเป็นจริง ไม่มีความเร็วของใจที่คิดไปในเรื่องต่างๆมาเกี่ยวข้อง เหมือนเราอยู่ในรถที่หยุด ย่อมเห็นสองข้างทางชัดเจน ต่างจากรถที่วิ่งเร็วๆ แล้วเราเห็นสองข้างทางไม่ชัดเจน เนื่องด้วยความเร็วของรถ เมื่อความคิดถูกคำพูดและการกระทำก็ถูกตามมาด้วย เมื่อคิดถูกพูดถูกทำถูก ย่อมไม่มีอะไรจะเสียชื่อเสียง ความกลัวเสียชื่อเสียงจึงหมดไปด้วยใจที่หยุดนิ่ง 3. ปริสาราชภัย ภัยคือความครั่นคล้ามเก้อเขินในที่ชุมชน เมื่อใจหยุดนิ่งที่กลางกาย จิตใจจะหนักแน่น มั่นคง รวมเป็นหนึ่ง เหมือนการรวมแสงอาทิตย์ด้วยเลนส์รวมแสง ย่อมจุดไม้ขีดไฟติดฉะนั้น 4. มรณภัย ภัยคือความตาย พระพุทธเจ้าไม่ต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกแล้ว ดังนั้นจึงไม่กลัวต่อความตาย หรือแม้แต่เมื่อเราไม่สามารถทำใจหยุดนิ่ง 100% ได้ แต่ถ้าเราทำใจให้หยุดให้นิ่งได้มากเท่าไหร่ ก็จะเกิดความมั่นคง มั่นใจ ไม่กลัวภัยอันตรายใดๆ แม้แต่ความตายที่จะเกิดขึ้นกับเราก็ตาม ถ้าในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ เราทำใจให้หยุดให้นิ่งที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลา ความคิดคำพูดและการกระทำของเราย่อมเป็นไปในทางที่ดีที่ถูกต้องที่เป็นบุญเป็นกุศล ถ้าตายไป ย่อมมั่นใจได้ว่า จะได้รับผลที่เป็นความสุขความเจริญความสะดวกสบายยิ่งกว่าในชาติที่เราเป็นอยู่ ดังนั้น ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะต้องกลัวตาย 5. ทุคติภัย ภัยที่นำไปเกิดในทุคติ ซึ่งมีสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายและสัตว์นรก จิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ยังมีกิเลส เมื่อตายไปย่อมเข้าสู่ทุคติ จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองผ่องใส ไม่มีกิเลส เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติ มีมนุษย์ และโลกสวรรค์เป็นต้น จิตที่ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการหยุดใจนิ่งๆที่กลางกาย เป็นจิตที่ผ่องใสไม่เศร้าหมอง ไม่มีกิเลส แม้จะยังไม่หมดกิเลสแต่กิเลสเข้ามารบกวนไม่ได้ จิตอย่างนี้ย่อมนำไปสู่สุคติแน่นอน ความกลัวเรื่องทุคติจึงไม่มี เมื่อเรามีทุกข์ เมื่อเกิดความกลัว ไม่ว่าความกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ เราควรเข้าไปหาที่พึ่ง ที่พึ่งอย่างอื่นพึ่งได้บ้างพึ่งไม่ได้บ้าง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นยังพึ่งตัวเองไม่ได้ แต่พระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เพราะ พึ่งได้ 100% อยู่ในตัวของเรา พึ่งได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ขอเพียงเราเข้าไปหาท่าน วิธีการเข้าไปหา ก็ทำใจหยุดนิ่งๆที่กลางกายเท่านั้นเอง แล้วเราจะได้ที่พึ่งกำจัดความทุกข์ กำจัดความกลัวได้อย่างเที่ยงแท้แน่นอนและถาวร เมื่อหมดภัยแล้ว มีที่พึ่งอย่างสูงสุดแล้ว อยู่ที่ไหนก็ไม่กลัว เมื่อไรก็ไม่กลัว อะไรอะไรก็ทำให้เรากลัวไม่ได้ พบกันครั้งต่อไปเรื่องพานยักษ์ การป้องกันการทำร้ายจากยักษ์และอมนุษย์ ธรรมะสว่างไสวใจหยุดนิ่งกันทุกรูปนะครับ